สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จะมาทำการดัดวอลลุ่มนะครับ แก้ปัญหา ลูกค้าผมตรงชี้เด้งนะครับ ตามในคลิปนี้เลยนะครับ แถมยังหน้าผากลึกด้วยนะครับ การเปิดหน้าผากของแต่ละคนนี่ก็ มันอยู่ที่ความมั่นใจเนาะ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ แต่ลูกค้าของผมคนนี้นะครับ ท่านนี้ก็คือหน้าผากค่อนข้างลึกนะครับ วันนี้อยากจะมาลองดัดวอลลุ่มนะครับ ดูนะครับผม ทรงที่ตัดในวันนี้ก็จะเป็นทรง True Box ด้านล่างจะเป็นเบอร์2นะครับ กันขอบเรียบร้อยนะครับ ก็สังเกตว่า ก็จะเป็นขอบเด้งๆหน่อยนะครับ พอตัดผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปสระผมให้ลูกค้าก่อนเนาะ สระล้างเปิดเกล็ดผมก่อน แล้วเรามาลงมือดัดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นแกนกันเลยนะครับ ก็จับผมแบ่งผมเป็นช่อๆนะครับ แล้วก็ม้วนแกนนะครับ ทรงที่จะทำในวันนี้จะเป็นทรงแสกกลางนะครับผม เวลาทำทรงแสกกลางเนี่ยจะได้มาบังด้านข้างนะครับ ที่จุดเถิกนะครับ ลองลูกค้าผมอยากจะลองเปิดหน้าผากดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานการดัดในวันนี้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับข้างล่างยังเป็นทรงทูบล็อก เวลาเราตัดทรงทูบล็อกไปที่เห็นเป็นขอบนะครับ ก็จะโค้งรับกันพอดีเลยนะครับ แต่ด้านหน้าก็จะเป็นทรงแสกกลางนะครับ ไอ้ส่วนที่แสกก็จะปิดหน้าผากตามที่ผมบอกไว้เลยนะครับผม เห็นไหมแตกต่างจาก คลิปแรกภาพแรกเลยนะครับ ที่เป็นผมตรงแล้วแบบต้องมาปิดหน้าผากตลอด แล้วต้องมาเสยมาปัดป้ายตลอดนะครับ อันนี้แบบเสยแล้วก็จะมาปิดจุดเถิกเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมฝากติชมผลงานผมได้เลย หรือจะให้ผมทำคลิปอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วฝากติดตามผลงานของผมทาง IG และเพจ Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ